สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูซี่ สวัสดีค่ะเจนนิก้า ผู้ใดเคยเล่นตุ๊กตาสมัยก่อนแหน่ เอาใบตองมาคันแล้วก็เอามาสอยๆคือตามในคลิปนี่เด้อจ้ะหมู่เจ้าจ้ะบ่ได้สอยให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวคลิปยาวคันอยากให้มันละเอียดเราก็สอยบางกว่านี้จ้ะแต่ว่าก็อันนี้ฟ้าวเนาะเฮ็ดแบบว่าให้พอได้เบิ่งบัดนี้ก็อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือไม้ไม้ตะเกียบก็ได้แล้วก็หนังยางเราก็จะเอามาพันจ้ะหมู่เจ้าพันให้มันแน่นๆเป็นของเล่นยุคเก้าศูนย์นะจ๊ะสมัยก่อนมันบ่ได้มีเนาะตุ๊กตาบาร์บี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละตุ๊กตา แบบว่าหมู่ผู้หญิงนำกันเลิกโรงเรียนกันมาแล้วก็ไปหลังบ้านเลยบัดนี้ ไปหาใบตองมาสอยๆเฮ็ดตุ๊กตาคันผู้ใดอั่นอยากผมบลอนด์เป็นอั่นฝรั่งก็เอาใบตองที่มันเหลืองๆนะจ๊ะนี่ก็เฮาก็เอามาเล่นนำกันแบบนี้ละจ้ะผู้ใดเคยเฮ็ดเล่นแหน่หรือว่าอั่นอยากเฮ็ดลองเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นหรือว่าพาเด็กน้อยเฮ็ดเล่นก็พาเฮ็ดเด้อจ้ะให้เขาสอยใบตองนี่ล่ะฝึกสมาธิแถมได้เป็นของเล่นพร้อมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูซี่ สวัสดีค่ะเจนนิก้า จุ๊บๆขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า ตุ๊กตาของเล่นที่ทำจากใบตอง ฟรีนอนหลับ